นี่ ลูกพี่กวินนะครับ เจ้าวินนิ่งน้อย โอ้โห ไม่ต้องเวียงเลย ท่านี้ อ่า เอาแกนมาทั้งปล่องอะลูก กดงับจังหวะสองใต้คางนะ ปึ๊บ โอ้โห
เฮ้ยเร็วไป
อันนี้เราต้อง ไปอีก
อันนี้พอนะ
อ่า เอาดูแกนให้กลางหัวเลยลูก แกน เห็นแกนกลางนี้ไหม เอาให้มันตรงกลางหัว เออ ซ้ายหน่อย อ่า พอ กดงับ งึบ โอ้ ช้าไปหน่อยนะ อ่า เบสิก อ่า อ่า ขึ้น กึบ เอา เอาหยิบมาลูก แล้วก็ โชว์หน่อย โชว์หน่อย พ่อไว้ทำคลิป เย่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแลกแต้มนี่กัน นี่ อ่ะ นี่เป็นตู้แลกแต้ม ใช่ แกะให้ดูข้างในหน่อยลูก แกะเลย เราได้แล้ว หันมาด้วย หันมาลูก หันมา เช นี่ โชย <laughs>